ทรงพระเจริญ พระองค์ทรงพระเจริญ ตอนนี้พระองค์ท่านดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
คนนี้คนไทยหรือเปล่า คนไทย คนไทย ไม่ใช่คนไทย
คนไทยค่ะ
แต่มีเชื้อชาติอินเดียค่ะ มีเชื้อชาติอินเดีย
มีข่าวลือร้ายๆ มากมายว่า มีความขัดแย้งระหว่างพระขนิษฐาสองพระองค์ คือพระองค์เจ้า Bajrakitiyabha และพระองค์เจ้า Dipangkorn Rasmijoti ว่าใครจะได้สืบราชบัลลังก์และเป็นรัชกาลที่ 11 แต่บ่ายวันนั้นพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรเสด็จไปโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เพื่อทรงเยี่ยมพระองค์เจ้า Bajrakitiyabha ผู้ที่เผยแพร่ข่าวลือที่ไม่ดีเช่นนี้ควรรู้สึกละอายใจ เมื่อพระองค์เจ้าทีปังกรก้าวลงจากรถเข้าสู่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เสด็จทรงเดินเร็วมาก พระพักตร์ทรงห่วงใยในพระพลานามัยของสมเด็จเจ้าฟ้า Bajrakitiyabha หลังจากออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้ 30 นาที ทุกคนก็เห็นเจ้าชายทรงมีความสุขมาก ทรงเดินช้าๆ บางทีพระองค์เจ้าทีปังกรก็ทรงเห็นว่าพระพลานามัยของพระองค์เจ้า Bajrakitiyabha ทรงตัวและทรงหายดีแล้วในระดับหนึ่ง ในบรรดาพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่เข้าเฝ้าพระองค์เจ้า Bajrakitiyabha มีเพียงพระองค์เจ้า Dipangkorn Rasmijoti เท่านั้นที่ทรงหยุดสนทนากับทุกคน มีคนทูลถามพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้า Dipangkorn Rasmijoti เกี่ยวกับพระอาการของพระองค์เจ้า Bajrakitiyabha พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้า Dipangkorn Rasmijoti ทรงประทับยืนและรับสั่งว่า พระองค์เจ้า Bajrakitiyabha ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ด้วยพระดำรัสดังกล่าว พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้า Dipangkorn Rasmijoti จึงทรงช่วยคลายข้อสงสัยเกี่ยวกับพระพลานามัยของพระองค์เจ้า Bajrakitiyabha เมื่อวานนี้ คนไทยทุกคนได้เห็นพระองค์เจ้า Dipangkorn Rasmijoti ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน พระองค์เจ้า Dipangkorn Rasmijoti ทรงแสดงให้คนไทยเห็นว่าพระองค์โตแล้วจริงๆ พระองค์เจ้า Dipangkorn Rasmijoti ไม่ใช่เด็กอ่อนแออีกต่อไป การที่พระองค์เจ้า Dipangkorn Rasmijoti ทรงมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ทำให้เห็นภาพของท่านผู้หญิงศรีรัตน์ สุวรรณดี ในอดีต เป็นสไตล์ที่จริงใจ เรียบง่าย เจียมเนื้อเจียมตัว และไม่หยิ่งผยอง ดังนั้นเมื่อบ่ายวานนี้ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้า Dipangkorn Rasmijoti เสด็จไปโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ทำให้เราทราบข่าวพระอาการประชวรของพระองค์เจ้า Bajrakitiyabha พระองค์เจ้า Bajrakitiyabha ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์ พร้อมเสด็จกลับวังหลวง